สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ต้อนรับเข้าสู่ศูนย์แถลงข่าวโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ถ่ายทอดสดจากกระทรวงสาธารณสุข ประจำวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ดิฉันทันตแพทย์หญิงปัทมาชวนะเมธา จากสำนักทันตสาธารณสุขกรมอนามัย รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ท่านผู้ชมคะสำหรับประเด็นวันนี้นะคะ เป็นประเด็นที่หลายท่านให้ความสนใจค่ะ เกี่ยวกับสิทธิ์ในการรักษาเมื่อพบว่าตัวเองติดเชื้อโควิด -19 แนวทางการรักษาและการเบิกจ่ายขณะนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามชมได้นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ นายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์ เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นายแพทย์จเด็จ ธรรมธัชอารี และเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมาค่ะ เรียนเชิญท่านอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเลยค่ะ
ครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับและก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็ มีเรื่องที่จะนำเรียนนะครับ คือเดิมเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ได้เตรียมการที่จะ ดีเดย์วันที่1มีนานะครับจะเป็นวันที่ เราปรับระบบการบริการนะครับ โดยให้ผู้ป่วยไปใช้การรักษาตามสิทธิ์นะครับและขณะเดียวกันก็เตรียมการที่จะประกาศ UCEP COVID Plus นะครับโดยให้ทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยประกาศผู้ป่วย ที่เป็นผู้ป่วย สีเหลืองกับสีแดงของโควิดเนี่ย ให้ใช้บริการได้ในทุกที่นะครับฟรีทุกสิทธิ์นะครับ ในสถานพยาบาลทั้งรัฐเอกชนนะครับ และวันนี้ก็มีการ แพลนที่จะนำ เรื่องอัตรานะครับที่จะจ่ายนะครับ เข้าคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อขอความเห็นชอบนะครับ ก็วันนี้นะครับคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการ ให้ความเห็นนะครับก็มอบให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ทบทวนนะครับในเรื่องกระบวนการนะครับและก็การทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องกระบวนการการติดต่อการรักษานะครับและก็ช่องทางต่างๆรวมทั้งเรื่องของการที่จะเกิด เรื่องของ UCEP Plus ในอนาคตนะครับแล้วก็เรื่องของการปรับระบบการเน้นเรื่องของการรักษาที่บ้านเนี่ยครับขอให้เน้นทั้งเรื่อง workflow นะครับกระบวนการทำงานการทำความเข้าใจประชาชนนะครับ วันนี้ก็เลยยังไม่มีมตินะครับเพราะฉะนั้น ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็จะรับเรื่องนี้มาทำการทำความเข้าใจกับภาคประชาชนทำความเข้าใจกับสถานพยาบาลนะครับแล้วก็ทบทวนกระบวนการต่างๆนะครับ ครับอันที่สองก็เช่นกันครับพออย่างนี้นะครับในเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ เรื่องของการประกาศยกเลิกเรื่องของผู้กำหนดผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับโดยเฉพาะกรณีติดเชื้อโควิดนะครับ ครับทางครม.ก็ให้ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการทบทวนให้สอดคล้องกันนะครับ โดยสรุปก็คือ ตอนนี้ระบบในการดูแลก็ยังเป็น UCEP โควิดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แต่ก็ฝากกระบวนการในการดูแลผู้ป่วยมานะครับใน 2-3 ประเด็นนะครับ โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครที่มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ท่านฝากเรื่องของการ โดยเฉพาะช่องทางการสื่อสารนำเข้านะครับ ทาง 1330 หรือว่าทาง LINE แอดอะไรต่างๆซึ่งเดี๋ยวท่านเลขา จะได้นำเสนอนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การรับส่งผู้ป่วยนะครับซึ่งมีประเด็นอยู่ก็จะ ทางท่านเลขา สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะครับท่านอัจฉริยะก็คงจะได้นำเสนอนะครับ ในส่วนผมนะครับโดยสรุปก็คือตอนนี้ระบบ UCEP โควิดยังคง เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราจะทำความซักซ้อมกระบวนการต่างๆนะครับ คราวนี้มีคำถามจากสื่อมวลชนซึ่งขออนุญาตตอบไปเลยได้ไหมครับนะครับ ว่า ตอนนี้เรื่องของ Hospital นะครับเป็นยังไงบ้าง มีเหลือจำนวนอยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับว่า Hospital เนี่ยเป็นกระบวนการหนึ่งที่ทางกรมสนับสนุนนะครับ ใช้อำนาจตามพรบสถานพยาบาลในการออกประกาศสถานพยาบาลชั่วคราวนะครับ โดยมีการปรับปรุง เรื่องของโรงแรมและก็ทำงานร่วมกับโรงพยาบาลนะครับขณะนี้ก็ ยังมี Hospital ที่ให้บริการอยู่ถึงประมาณ200แห่งนะครับและก็มีจำนวนเตียงเนี่ยครับ ทั้งสิ้นนะครับของ Hospital เนี่ยครับ ทั้งสิ้นประมาณ 30,000 กว่าเตียงนะครับ 36,000 เตียงนะครับ แล้วก็ยังคง ดูแลผู้ป่วยอยู่นี้ Hospital เนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในพื้นที่กทมและปริมณฑลนะครับและก็เป็น ของทั้งภาครัฐเอกชนเพราะฉะนั้น Hospital ก็ยังเป็น ส่วนหนึ่งในการร่วมดูแลผู้ป่วยนะครับที่มีอาการน้อยอยู่นะครับครับ แล้วก็ หลังติดเชื้อเพิ่มขึ้นแนวโน้มการกลับมาเปิด hospitel มีมากน้อยอย่างไรเป็นคำถามที่2นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีมาเปิดเพิ่มบ้างนะครับแต่ไม่เยอะมากนะครับก็ประมาณสัก 2-3 แห่งนะครับ เพราะว่าใน hospitel เดิมเนี่ย อัตราการเข้าพักเนี่ยก็ประมาณสัก 30% ได้นะครับครับ ครับแล้วก็มีคำถามเรื่องของโรงพยาบาลเอกชนขณะที่ปฏิเสธการรับผู้ป่วยเนี่ยครับ ก็เรียนว่า อย่างที่ผมได้ให้ข่าวไปแล้วนะครับว่าขณะนี้ กลไกเรื่องของ UCEP โควิดนะครับ ยังมีผลอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ผู้ป่วย ด้วยโรคโควิดถือว่าเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับสถานพยาบาลจะต้องให้การดูแลไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับ หากท่านพบผู้ป่วยแล้วไม่มีศักยภาพในการดูแลหรือเตียงท่านต้องส่งต่อนะครับแล้วก็ไม่สามารถเรียกเก็บเงินมัดจำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาลนะครับครับ อีกคำถามหนึ่งก็คือเรื่องของ ATK นะครับ ก็ยืนยันว่ากระบวนการรักษาขณะนี้เรากำหนดเรื่องของ ATK เป็นกระบวนการหลักในการตรวจสอบและก็ ถ้า ATK positive เนี่ยก็เข้าดูแลต่อในสถานพยาบาลเช่น ใน Home Isolation หรือว่า Community Isolation ที่แยก กักชัดเจนเป็นห้องๆนะครับ แต่หากมีภาวะที่บริษัทประกันต้องการ ผล RT-PCR นะครับตรงนี้ก็เรียนข้อมูลเบื้องต้นว่า เราได้แจ้งทางคปภ.ในเรื่องนี้แล้วนะครับว่า ให้ทบทวนเรื่องนี้กับ บริษัทประกันนะครับเพราะเป็นกรณีที่ทางบริษัทประกันเนี่ยเป็นการเรียกนะครับครับ อันนี้ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้น2เรื่องครับ เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องคำถามอีกเรื่องหนึ่งก็คงขณะนี้เรียนว่าเรายังคง ใช้หลักการของ UCEP COVID ในการดูแลภาคประชาชนต่อนะครับแล้วก็ส่วนกรอบเวลาในการทบทวนเดี๋ยว จะนำเข้าคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เสนอต่อไปครับ
ขอบคุณท่านอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะ แล้วทางสปสช.ค่ะมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมในเรื่องแนวทางการรักษาและการเบิกจ่ายไหมคะ
ครับก็สวัสดีครับท่านพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนนะครับ ผมก็ขออนุญาตนำ เสนอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าในกรณีการรักษาผู้ป่วยโควิด นะครับยังคงยืนยันว่าให้บริการรักษาตามสิทธิ์ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอันหนึ่งที่ผมจะถูกถามอยู่เสมอว่าถ้าในอนาคตหากมีการปรับระบบ ในเรื่องของการบริการฉุกเฉินเนี่ยจะมีผลทำให้ผู้ป่วยเนี่ยต้องกลับไปรับบริการยังหน่วยบริการที่ลงทะเบียนอยู่หรือไม่นะครับขออนุญาตชี้แจงนะครับว่าโควิดเป็นโรคติดต่อที่สามารถไปรับบริการได้ทุกที่จริงๆไม่เพียงโควิดนะครับทุกโรคขนาดนี้ถ้าท่านไปรับบริการยังหน่วยบริการที่ไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ย ในระบบบริการที่เรียกว่าปฐมภูมิเนี่ยท่านไปได้ทุกที่ ซึ่งเป็นนโยบายยกระดับบัตรทองนะครับดังนั้นย้ำอีกครั้งนะครับที่มีข่าวว่าจะต้องกลับไปรับบริการยังหน่วยบริการเท่านั้น ไม่ใช่นะครับ UCEP โควิดรักษาได้ทุกที่โดยบริการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยบริการไม่ว่าจะเป็นการดูแลที่บ้านนะครับที่เรียกว่า Home Isolation การดูแลในชุมชนที่เรียกว่า Community Isolation การดูแลในโรงพยาบาลในโรงแรมต่างๆเนี่ยระบบก็จะเข้าไปดูแลค่าใช้จ่ายให้นะครับ อีกประเด็นที่ทาง ท่านอธิบดีธเรศได้ฝากมาเรื่องเกี่ยวกับช่องทางการติดต่อหลักในการจับคู่ผู้ป่วยหรือผู้ที่ยังไม่สามารถเข้าสู่ระบบการรักษาได้ผ่าน 1330 ต้องเรียนนะครับว่าขณะนี้ เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์เนี่ยมีโทรศัพท์เข้ามาทั้งสิ้นสูงเป็นประวัติการณ์นะครับ 49,005 สายในรอบ 24 ชั่วโมงซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ส่วนใหญ่จะเฉลี่ยสูงสุดเท่าที่เดือนสิงหาที่เคยมีก็คือ 20,000 กว่าสายดังนั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องการ โทรศัพท์เข้ามาเมื่อวานก็ได้มีการสั่งการเพิ่มเติมนะครับในการเพิ่ม เจ้าหน้าที่ที่จะรับโทรศัพท์อีก150 คนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเพื่อความไม่ประมาทนะครับเข้าใจว่าอาจจะมีการสายรอนะครับเมื่อกี้ตอนบ่ายโมงผมก็ได้เช็คมีสายรอประมาณทุกๆวินาทีเนี่ยจะมีสายรอประมาณ50สายอยู่ตลอดเวลาดังนั้นผมขออนุญาตแนะนำนะครับพี่น้องประชาชนที่โทรเข้า1330แล้วไม่สามารถติดต่อได้กรุณาเพิ่มสปสช.เป็นเพื่อนท่านที่แอดไลน์สปสช.หรือ QR Code ที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะครับ ท่านสามารถเข้าไปแล้วส่งข้อความผ่านไลน์ซึ่งเข้าใจว่าหลายท่านจะเข้าใจระบบนะครับ เข้าไปสมัครเป็นเพื่อนที่ @NHSO แล้วท่านไปคลิกปุ่มที่โควิดจะมี ให้ท่านเลือกท่านเลือกเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคุยด้วยท่านเลือกจะส่งข้อมูลว่าท่านติดโควิดก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่องให้นะครับเพื่อไม่ใช่ไม่เป็นการ รอสายนะครับทีนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนทราบนะครับ ส่วนเนื่องจากวันนี้ยังไม่ได้มีประเด็นในเรื่องเกี่ยวกับ UCEP หรือเขตฉุกเฉินนะครับผมขออนุญาตตอบคำถามที่มีผู้สอบถามมานะครับว่าแนวทางการคัดกรองในเดือนมีนาคมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับก็ขออนุญาตชี้แจงว่าการคัดกรองที่เรามีการปรับในเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นหน่วยบริการในระบบดังนั้นก็จะมีการดำเนินการตามที่มีการปรับปรุงนะครับโดยส่วนหนึ่งก็จะมีการปรับปรุงระบบการ คัดกรองเพิ่มเติมแล้วก็วันที่1มีนาก็จะมีการ ดำเนินการในเรื่อง ATK ที่จะกระจายไปให้พี่น้องประชาชนกลุ่มเสี่ยงตามร้านยาซึ่งเดี๋ยวอีก 2-3 วันจะ สื่อสารกับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ การคัดกรองต้องเรียนนะครับการคัดกรองเนี่ยคัดกรองได้ทุกที่นะครับแล้วก็สามารถไปคัดกรองไม่จำเป็นต้องไปยังหน่วยบริการที่ตนเอง ลงทะเบียนไว้ก็ได้นะครับอันนี้โดยที่คนไทยทุกคนมีสิทธิ์จะคัดกรองหากท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับอาจจะคัดกรองในลักษณะที่ท่านไปเบิกตัวชุดตรวจ ATK มาตรวจเองหรือว่าไปยังหน่วยบริการนะครับก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับหน่วยบริการจะมาเบิกกับสปสช.แทนนะครับ กรณีการ กรณีที่มีการตรวจ ATK แล้วเป็นบวกนะครับท่านสามารถติดต่อ หากท่านติดต่อหน่วยบริการได้นะฮะท่านติดต่อหน่วยบริการก็จะนำท่านเข้ารับการรักษาแต่หากท่านไม่สามารถ ติดต่อหน่วยบริการได้ท่านก็ติดต่อ3ช่องทางนะครับ1330หรือไม่ก็เข้ามาทาง LINE ที่เป็นเพื่อนกับสปสช.ที่ @NSSO หรือเข้าในเว็บไซต์ของสปสช. nsso.go.th ก็ได้นะครับเข้าไปกรอกข้อมูลของท่าน แล้วก็ผลตรวจแล้วก็ส่งเบอร์โทรศัพท์ของท่านมาให้เรานะครับเราจะจับคู่ท่านเข้าไปหน่วยบริการนะครับ และ ในกรณีหน่วยบริการที่เราตกลงกันไว้ตามที่ท่านอธิบดีกรมการแพทย์ได้ตกลงไว้ว่าจะรับเข้าให้ได้ภายใน6ชั่วโมงหากไม่6ชั่วโมงยังรับไม่ได้เนี่ย ท่านกรุณาส่งข้อมูลกลับมาที่ LINE ของสปช.อีกครั้งหนึ่งนะครับสปช.ก็จะพยายามติดต่อกับหน่วยบริการที่เราได้ส่งข้อมูลท่านไปไว้ว่าหากยังรับไม่ได้เกิดเหตุจากอะไรนะครับ ก็ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมตอนนี้ครับ
ขอบคุณท่านจเด็จธรรมทัศน์อารีมากนะคะ สำหรับข้อมูลนะคะแล้วก็ สุดท้ายนี้ค่ะไม่ทราบว่าเรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมามี ข้อมูลอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
ครับก็กราบเรียน <coughs> พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชน ที่เคารพนะครับในส่วนของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับก็ พร้อมให้การสนับสนุนตามนโยบายของทางรัฐบาลและก็ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนแรก <coughs> เราก็เตรียมการในเรื่องของ การที่จะมาชี้แจงในการดำเนินงานของ UCEP Plus นะครับแต่ว่าถ้าทางครม.เองเนี่ยได้ <coughs> มีมตินะครับให้ทบทวน <coughs> ในเรื่องของกระบวนการในการทำงานหรือว่าเรื่องของการ ใช้ UCEP โควิดแบบเดิมไปก่อนนะครับอันนี้ทางสปช.ก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุนนโยบายทั้งสองด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าไปทาง UCEP โควิดหรือว่าจะเป็น UCEP Plus ก็ตามอันนี้สปช.ก็มีความพร้อมนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงนี้นะครับที่ <coughs> พี่น้องประชาชนที่ กำลังกังวลเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ติดเชื้อแล้วจะต้องไปรับการรักษาอย่างไรนะครับผมก็คงจะต้องกราบเรียนนะครับว่าในเชิงของการประสานงานเนี่ยก็อย่างที่ท่านเลขาธิการสปสช.ได้กล่าวแล้วนะครับว่าให้ติดต่อผ่าน 1330 นะครับหรือว่า add LINE ของ at sign ของ NHSO นะครับ ในกรณีที่ช่วงของการรอประสานนะครับจากหน่วยบริการหรือว่าจากทางสปสช.ในการที่จะได้รับยาหรือว่าได้รับการรักษานั้นนะครับ หากเกิดนะครับมีอาการที่แย่ลงนะครับเช่นอาการมีอาการเหนื่อยมีอาการหายใจไม่สะดวกนะครับหรือว่ามีอาการไข้ขึ้นสูงนะครับหรือว่ามีอาการที่อาจจะทำให้รู้สึกว่า เป็นอันตรายนะครับหรือว่าไม่มั่นใจว่าจะเป็นอันตรายต่อชีวิตหรือไม่นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ใช้หมายเลขฉุกเฉิน1669นะครับซึ่ง ใน169เนี่ยก็ในกรุงเทพมหานครก็จะเป็นศูนย์เอราวัณนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น จังหวัดปริมณฑลเนี่ยก็จะเป็น โรงพยาบาลจังหวัดของแต่ละแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ปทุมธานี นนทบุรีนะครับสมุทรปราการนครปฐมนะครับแล้วก็ในพื้นที่ปริมณฑลนะครับก็ใช้ได้นะครับ169นะครับทางศูนย์169เองก็จะประสานในการที่จะ พิจารณาในการที่จะ ส่งทีมหรือว่าส่งรถนะครับไปรับผู้ป่วยนะครับไปยังสถานพยาบาลที่จะต้องไปรักษาตาม คำแนะนำของทางสปสช.นะครับอันนี้เขาขึ้นอยู่กับว่าสถานบริการที่จะต้องไปส่งนั้นก็ต้องสอดคล้องกับ กองทุนที่จะต้องตามจ่ายไปด้วยนะครับ ในส่วนของการทำงานนั้นเนี่ยสปสช.ก็ได้มีการพูดคุยกับทางศูนย์เอราวัณอยู่ตลอดเวลานะครับในเรื่องของการทำงานร่วมกันในช่วงนี้นะครับจำนวนเคสที่ยังไม่มากนักนะครับหรือว่าในส่วนที่ทางกทม.สามารถที่จะดูแลได้เนี่ยทางเอราวัณก็จะ จัดทีมนะครับดูแลแต่ว่าถ้าใน อนาคตถ้ามีเหตุจำเป็น ขึ้นมาจำนวนเคสที่มากขึ้นเกินกว่าศักยภาพของทางกรุงเทพมหานครนะครับสปสช.ก็พร้อมที่จะระดมทรัพยากรนะครับในการที่จะจัดทีมนะครับซึ่งคล้ายๆกับปีที่แล้วนะครับตอนนี้ผมเองก็ได้สั่งการให้กับทางผู้รับผิดชอบนะครับได้มีการเตรียมระดมทรัพยากรนะครับเพื่อที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนให้ทันท่วงทีต่อไปนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนเกิดความมั่นใจนะครับว่าทางฝ่ายรัฐบาลหรือว่าทางกระทรวงสาธารณสุขนะหรือว่าทางกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีความพยายามที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้ได้ ดีที่สุดแล้วก็มากที่สุดนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ท่านผู้ชมคะก็ยังคงย้ำคอนเซปต์ UCEP โควิดรักษาได้ทุกที่เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่า สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ หลักๆก็คือ 1330 หรือ 1669 แล้วก็สามารถแอดไลน์นะคะของสปสช.ค่ะ @NHSO หรือว่าติดต่อได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือ www.nhso.go.th นะคะ สำหรับวันนี้คำถาม ท่านอธิบดีและก็ท่านเลขาสปสช.ก็ได้ตอบคำถามไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณ ท่านอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงค์ เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินายแพทย์เจเด็จ ธรรมธัชอารี และเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมาเป็นอย่างสูงสำหรับวันนี้ค่ะ